มาดูอีกรอบนะครับนะดูการเขียนกราฟนะครับของข้อนี้นะครับนะของข้อ 5 หน้า 5 เหมือนเดิมนะครับดูที่เขียนกราฟเราจะเขียนกราฟของ 2y เท่ากับ 10 บวก 3x นะครับนะตรงนี้เลื่อนเป็น y เท่ากับนะครับ3ส่วน 2x นะครับบวก5นะครับก็คือย้าย2ไปหารทั้งสองข้างนั่นแหละนะครับนะ หาจุดตัดแกนซะเลยนะครับจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y เพราะฉะนั้นให้อะไรเป็น0ก็คือให้ x เป็น0นะครับเมื่อ x เป็น0ตรงนี้ y ก็คือได้เท่ากับ5จุดตัดแกน y เห็นพิกัดที่แกน y ได้แล้วคือคู่อันดับ0 5นะครับ นะ <coughs> หาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x ก็คือให้ y เป็น0นะครับให้ y เป็น0แล้วก็แก้สมการหา x นะครับนะตรงนี้ครูแก้สมการหา x แล้วได้ลบ10ส่วน3นะครับนะ ประมาณเป็นทศนิยมสักนิดหนึ่งก็ลบ3จุด ประมาณ 3.3 ซ้ำนะครับประมาณ 3.3 จะสะดวกเวลาวาดกราฟนะครับนะครับอีกสมการหนึ่ง 2y ลบ 3x เท่ากับ c เนี่ย 2y ลบ 3x เท่ากับ c นะครับ 2y เท่ากับ 3x บวก c นะครับย้ายลบ3มาทางด้านขวาครับจัดรูปใหม่ y เท่ากับ3ส่วน 2x บวก2นะครับนะก็เอา2มาหารนะครับนะทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นนิดนึงแล้วตรงนี้นะครับ เนี่ย สมการนี้ที่สีดำนี้นะครับ y เท่ากับ3ส่วน 2x บวก5อันนี้ y เท่ากับ3ส่วน 2x บวก2เห็นแล้วว่าตัวนี้มันเท่ากันนะครับก็คืออะไรนั่นเองคือค่าของความชันนะครับค่าของความชันเท่ากันแสดงว่าเดี๋ยวกราฟมันก็จะต้องขนานกันนะครับเพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กันหมดหาจุดตัดแกน x ก่อนจุดตัดแกน x ถ้า y เป็น0นะครับลองดูเมื่อ y เป็น0นะครับ ได้ x เท่ากับลบ4ส่วน3นะครับลบ4ส่วน3นะครับก็ประมาณ 1.3 นะครับนะ 1.3 นะครับ3ซ้ำนะครับ หาจุดตัดแกน y นะครับหาจุดตัดแกน y เพราะฉะนั้นที่จุดตัดแกน y ก็คือให้ x เป็น0นะครับก็จะได้ y เท่ากับ2เพราะฉะนั้นทั้งสองเส้นนะครับนะเดี๋ยวเส้นนี้ครูจะให้เป็นสีดำนะครับนะเนี่ยตามรูปนะครับจุดตัดแกน x ได้แล้วจุดตัดแกน y ได้แล้วก็ไปลากเลยนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งตัวนี้ y เท่ากับ3ส่วน 2x บวก2ให้เป็นเส้นสีแดงนะครับเนี่ยตามนี้นะครับเห็นไหมพอว่านะครับกราฟก็จะขนานกันโดยที่เรารู้อ๋อมันขนานกันเราก็ลากให้มันชัดเจนขึ้นนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับนะเหมือนที่ครูให้สังเกตเห็นไหม3ส่วน2นี่ ค่าของความชันมันเท่ากันนะครับก็กราฟจะขนานกันนะครับเมื่อขนานกันคำตอบมีไหมมันไม่มีจุดตัดก็ไม่มีคำตอบนะครับไม่มีคำตอบของระบบสมการนะครับข้อนี้